สวัสดีครับ ผม chakkree_tools แห่งช่อง Civil Engineering Studio ครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นคลิป แนะนำเจ้าตัวExtension เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็คือ.2 .1.21 นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการถอดไอ้เจ้าตัวเก่าออกก่อนนะครับสำหรับนักศึกษาหรือใครที่เอาไปใช้แล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับ เวลาเราจะติดตั้งเนี่ยต้องถอนออกก่อนนะครับดังนั้นผมก็มาที่ตัว Windows วันนี้ผมใช้ 2017 นะ ถ้าใครใช้ของใหม่จะอยู่ใน Extension อันนี้ผมอยู่ที่ Windows แล้วก็มาหาเมนูที่ชื่อว่า Extension Manager นะครับ แล้วก็ทำการกดแท็บที่ชื่อว่า Manage นะครับ เลื่อนหาตัว chakkree_tools ตัวนี้ก็เป็นรุ่นเก่าเนาะพอเป็นรุ่นเก่าเราก็กดเจ้าตัวปุ่ม uninstall ทิ้งไปครับพอกดปุ่ม uninstall ทิ้งไปนะครับ เรียบร้อยครับ ก็ให้ทำการปิดทิ้งก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ใน Memory ดังนั้นก็ปิด SketchUp ก่อนสักรอบหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเราก็เรียก SketchUp ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เรียก SketchUp ซ้ำครับ ระหว่างรอ SketchUp ทำงานนะครับ ก็กลับมาดู เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มปุ่มตัวนี้เข้าไปก็คือวาดเจ้าตัว Load Diagram นะครับ อันนี้ผมต้องปล่อยรุ่นเร็วหน่อยเพราะว่านักศึกษาผมต้องส่งรายงานผมแล้วนะครับ ผมก็แนะนำว่าเหมาะสำหรับการใช้ทำรายงานนะครับ คงยังคำนวณไม่ได้ เรามาดูกันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมต้องติด Extension เพิ่มครับ ทีนี้เจ้าตัว Extension ก็คือให้ไปดาวน์โหลดมาจากเว็บนะครับ คราวนี้ผมก็จะอัพไว้เว็บที่เดิมก็คือเว็บ Learn SketchUp นะครับ หน้าเจ้าตัว My Extension ทีนี้ผมก็ทำเป็น จุดโหลดไว้แล้วก็คือตัว.1.21 นะครับทำลิงก์ไว้แล้วคราวนั้นผมก็กด Publish เลยนะครับ กด Publish ปุ๊บเรียบร้อยตอนนี้หน้านี้มีแล้วนะครับ เราก็ขอดูนิดนึงฮะ ก็คือดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่ พอไปดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่แล้วก็อยู่ใน chakkree_tools นะฮะถ้าใครกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ก็จะได้เจ้าตัว Extension เป็นนามสกุล RBZ เราก็โหลดเก็บไว้นะครับ คราวนี้กลับมาที่ SketchUp เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันจะเห็นได้ว่าเมื่อผมเรียกเมาส์ขวาบริเวณ toolbar มันจะไม่มีชื่อ chakkree_tools เพราะว่าเราถอนออกและไม่ได้ติดตั้งแล้ว คราวนี้เราก็ทำการเรียก Windows แล้วก็ Extension Manager เพื่อทำการติดตั้งใหม่นะครับ กดปุ่ม Install นะครับ ทีนี้เราก็ต้องไป อยู่ในโฟลเดอร์ที่เราต้องทำการดาวน์โหลดนะครับ ผมก็ดาวน์โหลดมาเก็บไว้อยู่ที่โฟลเดอร์นี้ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งฮะ 11 แล้วก็ slash SketchUp ผมโหลดมาไว้ที่นี่ครับนี่เป็น tool ตัวล่าสุดนะครับ.1.21 นะครับ .rbz แล้วก็กดให้มัน install นะครับ พอกด open ปั๊บเรียบร้อยครับ มาหน้าตาเมนูขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ปิดเจ้าตัว Extension Manager ทิ้งไปได้ tool มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าใครไม่เห็น tool ก็คือเราก็เรียกเมาส์ขวาแล้วก็ดูchakkree_tools Mark ขึ้นมานะครับ เช็ครุ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น.1.21 แล้วนะครับ ออก Extension วันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับเอาละครับสำหรับใครที่เอาไปใช้งานแล้ว ลดเวลาทำงานได้ แล้วก็คิดว่าสร้างรายได้ได้นะครับ ก็เลี้ยงกาแฟผมหน่อยนะครับ ก็สนับสนุนช่อง YouTube ได้นะครับ ก็เป็นสมาชิก member 20 บาทต่อเดือนประมาณ 120 ต่อปีครับ หรือจะกดครั้งเดียวก็ได้นะครับ จะเป็นปุ่ม Super Thanks อยู่ใต้คลิปนะครับ กลับมาดูการทำงานของโปรแกรมกันนะครับ เราก็จะเพิ่มปุ่มอีกปุ่มหนึ่งก็คือเป็นปุ่ม Door Slab นะครับ มาใหม่เลยนะครับ นี่ก่อน Door Slab เนี่ยผมก็เดี๋ยวทำงาน เดี๋ยวผมขอสร้างเลยดีกว่า ขอสร้างไอ้ตัวเส้น grid กันนะครับ อันนี้เส้น grid ผมก็ขอสร้างเป็น standard ไว้ก่อนเลยครับ เราได้ตัวเส้น grid แล้ว อันนี้เดี๋ยวผมก็จะสร้างเจ้าตัวผังคานนะครับ เลือกเส้น grid ไว้ เสร็จแล้วก็มากดปุ่มสร้างผังคานเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะลองวางไอ้ตัวลักษณะของไอ้ตัวเส้นการถ่ายโหลดนะครับ อันนี้นักศึกษาผมสอนเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มตัวนี้ครับ มันก็จะให้เลือกฮะว่าเป็น one way เอ้ two way slab one way slab แบบ เป็นทิศแนวดิ่ง north south east west ตะวันออกตะวันตก มาดูแบบ two way ก่อนนะครับ ตอบโอเคปั๊บฮะ พอตอบโอเค จะเห็นว่าพอเราไปจิ้มเมนูแล้วก็ลากมาอีกอันหนึ่งครับปั๊บ มันก็จะวาดเป็นแผนภาพนะครับ ก็จะเห็นว่าด้าน short span ก็จะเป็นรูปนี้ครับ แต่ถ้าเกิดเราไปวาง เดี๋ยวผมขอวางด้านนอกแล้วกันนะครับพอดีไม่มีที่ อันนี้ถ้าเกิดวางในแนวทิศแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะใช้ด้าน short span เป็นรูปสามเหลี่ยมแทนนะครับ ก็เหมาะสำหรับเอาไว้ วาดแผนภาพลงในรายงานการถ่ายน้ำหนักบรรทุกจากแผ่นพื้นชนิด slab on beam นะครับ นักศึกษาก็ไปเขียนเลขเพิ่มเอาแล้วกันนะครับ แต่อย่างน้อยก็วาดไดอะแกรมได้ เวลาจะส่งงานอาจารย์ก็เดี๋ยวเปิด Top View แล้ว Copy หรือ Export ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมขอสร้างอีกปุ่มหนึ่งก็คือจะสร้างเป็นแบบ one way นะครับ one way เป็นแบบเหนือใต้นะครับ คือแนวดิ่งนะ ตอบโอเคปั๊บฮะ อันนี้เดี๋ยวผมขอจิ้มมุมนี้คลิกหนึ่งแล้วก็มาจิ้มมุมนี้อีกคลิกหนึ่งฮะจึ๊บได้แล้วครับ จิ้มมุมนี้คลิกหนึ่งคลิกแล้วก็ลากออกมาครับ แล้วก็คลิกอีกทีหนึ่งฮะ อันนี้ก็จะเป็นการถ่ายน้ำหนักบรรทุกแสดงแบบลักษณะของ two way slab ครับ เอ้ยขอโทษทีแบบ one way slab ฮะ หรือแผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับ ต่อมาอีกอันนึงก็คือเป็น one way แบบ east west นะครับ ก็คือเป็นแนว ซ้ายขวานะครับ อันนี้ก็ไว้แบ่งก็คือตามทิศของไอตัวแผ่นพื้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นแผ่นพื้นแบบลักษณะของ east west นะครับ ก็คือแผ่นพื้นวางทิศนี้นะครับ รูปแผนภาพการถ่ายโหลดก็ต้องเหมือนรูปด้านนี้นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะนักศึกษาก็ไปลองคลิกคลิกดูนะครับ ก็เอาไปสร้างแผนภาพได้นะครับ เราอย่างน้อยเราก็เอาไว้ใช้เป็น วาดภาพแล้วก็ส่งรายงานให้ผมนะครับ เวลานักศึกษาที่โรงเรียนกับผมนะครับ ก็จะได้ส่งรายงานให้ผมได้ แล้วก็วาดได้โดยง่าย ๆนะครับ ส่วนไอ้ตัวน้ำหนักบรรทุกอันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปเขียนเป็นคอเทคข้อความแทนแล้วกันนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะ อันนี้เดี๋ยวขอลบทิ้งนิดนึง แล้วก็วาดภาพอีกสักอันหนึ่งฮะ อันนี้ก็ไอ้สักอันนึงลงไปแล้วกันนะฮะ อันนี้สมมุตินะครับได้เสร็จเรียบร้อยลบตัวนี้ทิ้งก่อนนะครับ อันนี้สมมุติว่าผมต้องการให้นักศึกษาต้องการเอา ออกรายงานนะครับ กด Top View ฮะ แล้วหลังจากนั้นก็ทำการกด Camera ให้เป็นแบบ Parallel Projection นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยทำการ Export ฮะ ให้นักศึกษาทำการกดปุ่ม แล้วก็กดคำว่า Export นะครับ ก็เลือกเป็น 2D Graphic แล้วเราก็เลือกขอโทษทีมันไม่สวยฮะ เพราะว่ามันต้องเห็นกราฟข้างบนด้วยฮะถ้าไม่เห็นข้างบนเดี๋ยวมันจะแหว่งนะฮะโทษทีเอาใหม่ ไฟล์แล้วก็ทำการ export นะครับ เป็น 2D graphic ทีนี้ก็เลือกเป็น option นะครับ ว่าเป็น option อะไรนะครับ ก็เป็น transparent background ข้างหลังโปร่งใส ส่วนตัวนี้ผมก็เลือกใช้ขนาดหน้าจอเลยตอบโอเคฮะ แล้วก็ไปเลือกจุดที่เราเซฟแล้วกันฮะ เป็น drive C slash download slash download slash 2021 slash 11นะครับ slash SketchUp นะครับ อันนี้ก็เซฟแล้วก็ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ ก็คือเป็น test load นะครับ test load ลงไปปั๊บเรียบร้อยครับ พอใส่เป็น test load นะครับ มันจะ export ไป พอนักศึกษา export เสร็จนะครับ นักศึกษาก็ไปทำการ insert เป็นไอ้เจ้าตัว picture เข้ามาในรายงานเราได้นะครับ อย่างนี้เป็น this device c colon เอาไปโฟลเดอร์ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นี้ 11/SketchUp ฮะ อันนี้เยอะนิดนึง เดี๋ยวหาก่อนฮะ เมื่อกี้ผมเซฟเป็นชื่อว่า test load อ่ะเจอแล้วครับ แล้วก็ insert เข้ามานะครับ ตัวนี้ก็จะมีลักษณะ C2 ก็คือซ้อนได้ ที่เหลือก็ไป crop นิดนึงฮะ crop นิดนึงฮะ เราก็จะได้เป็นตัวแผนภาพการถ่าย load diagram เอาไปลงรายงานได้นะครับ อันนี้ถ้าไปแปะใน Microsoft Word มันก็จะสะดวกขึ้นนะครับ ก็คือปริ้นรายงานส่งอาจารย์สวยๆ หล่อๆ ได้เลยนะครับเอาละครับก็ไปดาวน์โหลดกันได้ที่เว็บเพจเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ